ต้องตำเป็นปั้นๆก้อนๆ
อืมตำแล้วยัง
แล้วมาต้มใช่ไหมลวกน้ำ
อืม ต้มแล้วก็จะเอาไปตำให้มันละเอียดอีกทีหนึ่ง
โดนบ่
สุกแล้ว
ส่วนหม้อนี้กำลังเดือดพุ่งรุ่งพร่านอยู่นะคะเนี่ยตอนนี้ เดือดคักแฮง อืมก็เดือดเดือดต้ม เป็นยังคือต้องปั่นล่ะโตน ปั่นไปก้อนๆไป
ตัวถึงไปเนาะ
ฮะ
สุกตัวถึง เราจะนัวน้ำนัวมันไปคน เป็นน้ำนัวน้ำที่เก่าไปคน
เอามาจากหม้อนี่แม่นบ่
แม่นหม้อนี่ละหม้อที่คน หม้อที่คนในซ้ำนี่คือเก่า
ลาบเป็ด เรนูลาบเป็ดเป็นแนวเห็ดหยากนี่ เป็นแนวทำยากเลยนะคะ เราจะไปเก็บเอา พริก
หอมไปซอยหอมซอยเคียงในเขาได้แบบ
ซอยหอมซอยเคียงในอืม
ตักเคียงในออกให้เอาไปซอยให้เราต้มปรุงเคียงต้มอันนี้
เออ
เดี๋ยวต้มอันนี้มันสุก
เคียงในก็คือตัวนั้นก็สิเป็นตัวต้มปะต้มเป็ดแม่นบ่
ปุ่น แม่ เดี๋ยวจะไปเราตำแล้วก็ตำใส่บักนาวบักหยังเราก็จะตำเรา
เราไปก่อนเราบ่ต้มหรอกสิเอาไปตำ
อืม ตักเอาเคียงในออกก่อน
เคียงในออกไปละไปซอยเนาะ
เออเดี๋ยวหมอมาใส่ต่างหากไปเดี๋ยวหมอ
อืมไปซอย
หมอนี่สิซ้ำนี่สิเขาค้นหัวกัน
หลายปานนั้นน่ะ
สุกแล้วนี่คือต้มกันโดนเลย
ใส่ถ้วยนี่เลยก็ได้เนาะเอา เพราะมันบ่ต้องไปใส่พื้นที่หลาย
บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่
ใส่
เดี๋ยวนี้ลง ใส่เอาไปซอยนี่สิใส่เนื้อมัน
หมู่ใดสิเอาไปซอยหมู่นี้บ่
นี่นี่นี่แกงในเนี่ย
หมดไป
ข้าวอีนี่ เย็นเลยต้องซอยซอยหอมซอยยังไงเขาหลายๆ
เดี๋ยวจะไปซอยตัวนี้แหละ
เอาซ้ำไม่เหนียวซ้ำไม่เหนียวซ้ำใส่เนื้อไปเขาตำ ซ้ำมา
ไปใส่กับไป ขั้นตอนซอยเนื้อ ฉันสิเอาไปซอย